สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอผักไห่ ได้คัดเลือกตำบลลาดน้ำเค็ม เป็นตำบลเข้มแข็ง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ระดับอำเภอ เพราะเป็นตำบลที่มีการเกื้อกูล ชาวบ้านมีความรักสมัครสมานสามัคคี ผู้นำมีความเข้มแข็ง อำเภอผักไห่ ได้แต่งตั้งคณะทำงานบูรณาการตำบลเข้มแข็ง Power Team to Smart เก้าสิบทับสิบ ประกอบด้วย ทีมอำนวยการระดับอำเภอ และทีมขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการที่ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ ผู้นำกลุ่มองค์กรในชุมชน และได้มีการประชุมทีมเพื่อวางแผนการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง โดยการจัดเวทีประชาคมเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ชาวบ้าน ตามแนวทางสามสร้าง อันได้แก่ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร เช่นการปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปอาหาร และกลุ่มอาชีพต่างๆ สอง การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เช่นการทำถังขยะรักโลก การทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน และ สาม การสร้างสวัสดิการชุมชน เช่นการให้การดูแลช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ และกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน